สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาอยู่กับปั๊มน้ำ1แรงนะคะเนาะตัวนี้เป็นปั๊มน้ำนะคะ ลูกค้าบอกว่ามันมีเสียงดัง เดี๋ยวเรามาฟังกันค่ะ นี่นะคะ เสียงดังจากลูกปืนเนาะ
อยู่ที่3 แอมป์นะครับ
แล้วก็กินอยู่ที่3แอมป์นะคะ กินอยู่ที่3แอมป์ นี่ค่ะ เนาะนี่มีเสียงดังค่อนข้างเยอะเลยนะคะสำหรับลูกปืนเนาะ
แล้วเราก็จะทำการ
แล้วก็ลูกค้าบอกว่ามันดังนะคะ ส่งมาให้เมียช่างเปลี่ยนลูกปืนนะคะ ที่ร้านเนาะ ค่ะเดี๋ยวเราก็จะทำการถอดเปลี่ยนลูกปืนเลยคลิปนี้ไม่ยากค่ะ
จะ
เดี๋ยวมาดูกันเลย เพราะว่าเปลี่ยนลูกปืน เนาะมาปั๊มน้ำหมุนได้อยู่นะคะ เดี๋ยวมาดูเลยดูตามมือช่างทองเลยนะคะ คลิปนี้เดี๋ยวเราก็ส่งงานได้เลย เรามาดูกัน คลิปนี้จะไปแบบยาวๆไม่ตัดต่อนะคะ ซึ่งเมื่อกี้ช่างทองวัดกระแสแล้วกินอยู่3แอมป์นะคะ โอเค
ใช้ได้นะครับ
ใช้ได้ค่ะ
เพราะว่าโหลดมันอยู่ 5.5 นะ
โหลดจะอยู่ที่ 5.5 นะคะ แล้วก็กินกระแสอยู่ที่3แอมป์ ไม่มีปัญหา เรามาเปลี่ยนลูกปืนกันนะคะ
ตัวนี้เป็น1แรงนะครับ
ตัวนี้เป็นมอเตอร์ปั๊มน้ำ1แรงเนาะคือรุ่นนี้ค่ะ ลูกค้าบอกว่าชอบนะคะ แล้วก็ ใช้รุ่นนี้มานานแล้วเนาะ ค่ะ เดี๋ยว เราก็จะทำการซ่อมให้ลูกค้าเลย นี่เป็นลูกค้าประจำของเมียช่างนะคะ อยู่ใกล้ๆกันนี่แหละค่ะเนาะ ถอดปลั๊กไฟแล้วนะคะ
ส่วนสายก็มี3เส้นนะครับ
สายก็มี 3 เส้น
สีดำ เป็น common นะ สีเขียวเป็น run สีแดงเป็นสตาร์ทนะครับ
สีดำ common สีเขียว run สีแดงสตาร์ทนะคะ เห็นไหมคะ จะมี capacitor
คาปาตัวนี้ 20 UF นะ
capa 20 UF นะคะ
แต่ว่าเดี๋ยวเช็คอีกทีหนึ่งว่า
เดี๋ยวเราก็จะมาเช็ค capa อีกทีหนึ่งเนาะ ตอนนี้เราถอดเปลี่ยนลูกปืนก่อนเนาะ อันดับแรกซึ่งลูกค้าบอกมาว่ามันมีเสียงดังแล้ว ช่างทองเปิดดูก็มีเสียงดังนะคะ เราก็ต้องถอดดูลูกปืน
ทำไมเป็นอย่างนี้ล่ะ
อ้าว FC คะช่วยเมียช่างดูด้วยค่ะ ถ้าใครเป็น FC ตัวจริง คอมเมนต์มาเลยว่าเกิดอะไรขึ้น เห็นอะไรไหมคะ
ทำไมดำปึ๊ดอย่างนี้
อันดับแรกเมียช่างเคยสอนไปแล้วสำหรับมอเตอร์นะคะ ถ้าเปิดออกมาถ้าเห็นอะไรคะ ที่เราเห็นเลยจะคือ ได้ขาดค่ะ
ลวดสีดำ
ได้ขาดเห็นไหมคะได้เปื่อยเลย เห็นไหมคะแล้ว ขดชุดรันไหม้แล้วค่ะดำปิดปีเลย แล้วขอคำตอบด้วยค่ะช่างทองว่าเกิดอะไรขึ้นทำไมมันหมุนได้คะ แล้วทำไมลูกค้ายังใช้งานได้อยู่คะเนี่ยค่ะเห็นไหมคะ ชุดรันดำแล้วนะคะไม่เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่ามันไหม้เพราะอะไรเนาะเนี่ยเห็นไหมคะว่าเชือกที่เขามัดมอเตอร์มามันละลายก็คือขดนี้มันร้อนมากจนไหม้เนาะเดี๋ยวเมียช่างจะหาคำตอบให้แบบละเอียดเลยนะคะสำหรับคลิปนี้เป็นคลิปที่ ปัญหานี้ช่างทองเจอบ่อยนะคะแต่ว่าเป็นคลิปแรกเลยตั้งแต่เมียช่างทำช่องมานะคะแล้วก็เพิ่งจะลงคลิป ในกรณีที่ มอเตอร์ใช้งานได้อยู่นะคะเดี๋ยวเมียช่างต้องไปคุยกับลูกค้าอีกยาวเลยนะคะเพราะว่าเขาส่งมาพันมาเพื่อจะ เปลี่ยนลูกปืนเขาบอกว่าปั๊มน้ำปกติทุกอย่างปกติหมดแต่ว่าปั๊มน้ำมันดังนะคะแล้วก็ดูคลิปมาแล้วก็เลยเดี๋ยวจะส่งมาเปลี่ยนลูกปืนนะคะ ไม่คิดว่ามอเตอร์ตัวเองไหม้เพราะมันทำงานได้ปกตินะคะ
เดี๋ยวเราวัดลงกาว
เนาะเดี๋ยวช่างทองจะวัดลงกาวให้ดูนะคะถ้าลักษณะนี้ลงกาว
มอเตอร์
ไหม
ไม่ลงกาวนะครับ
อ้าวมอเตอร์ไม่ลงกาวด้วย
เพราะว่าถ้าลงกาวมันน่าจะช็อตไปแล้วนะมันมอเตอร์ไม่น่าจะหมุนได้นะ
มอเตอร์ไม่ลงกาวด้วยนะคะ
แสดงว่ามอเตอร์เกิดความร้อนสะสมนะครับตัวนี้ร้อนสะสมแล้วค่อยๆละลายนะครับ
อ๋อ ช่างทองบอกว่ามอเตอร์ตัวนี้เกิดความร้อนสะสมแล้วก็ค่อยๆละลายนะคะแล้วก็
อาจ มีปัญหาที่ระบบการตัดการต่อการทำงานที่ยาวนานนะครับ
อาจจะมีปัญหาที่ระบบการตัดต่อแล้วก็ทำงานที่ยาวนานเราต้องไปถามลูกค้าว่ามอเตอร์ตัวนี้ใช้ทำอะไรใช้รดน้ำต้นไม้หรือเปล่าหรือว่าใช้เป็นเวลานานๆแล้วก็พักเขาอะค่ะแล้วก็นานๆแล้วก็พักเขาซึ่งมันเป็นความร้อนสะสมที่ใช้นานๆนะคะสำหรับปั๊มน้ำบ้านอย่างเงี้ยค่ะเราเปิดใช้เราก็ปิดอย่างเงี้ยมันได้แต่อันนี้คือความร้อนสะสมนะคะแล้วก็ไม่ลงกาวด้วยมอเตอร์ตัวนี้แปลกมากแต่เขาไหม้แล้วเรียบร้อยนะคะเอาไปใช้ไม่ได้นะคะถ้าอย่างนี้เปลี่ยนแค่ลูกปืนไม่ได้นะคะเคสนี้ต้องพันใหม่เท่านั้นเดี๋ยวเมียช่างจะเสนอลูกค้าพันใหม่แล้วเดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่า ลูกค้าจะพันใหม่ไหมเนาะ
ส่วนในกรณีที่จะพันก็คือเราก็วัดเป็นค่าโอห์มไว้ก็ได้นะครับ
ในกรณีที่เราจะพันใหม่นะคะ
ชุดนี้ common นะตัวนี้ run ตัวนี้สตาร์ทเราก็ วัดจาก common มา run นะครับ
วัดจาก common สีดำวัดมา run สีเขียวนะคะ
ก็ได้อยู่ที่ประมาณ
ไม่เห็น
5.4 นะเราก็ตีเต็มๆเลยว่า 5.4
เดี๋ยวแม่ช่างซูมให้ดูก็
มันจะกระโดดไปกระโดดมานิดนึง
5.3 5.4 นะ
เราก็ตีไว้ที่
ตีกลมๆไว้ที่ 5.4 ก็ได้นะคะ
5.4 นะ
แล้วก็วัดที่ common ไปสตาร์ทค่ะ
ไปสตาร์ท ก็จะได้ 12.4 นะครับ
12.4 เนาะมันก็กระโดดเหมือนกัน
ก็ตีไว้ที่
12.4
12.5 ก็ได้นะ
ตีไว้ที่ 12.5 เนาะมันไป 10.4.5
เราก็จดไว้เลยนะครับว่าตัวเนี้ยถ้าเป็นสตาร์ท 12.5 โอห์ม
จดไว้เลยถ้าเป็นสตาร์ทคือ
ตัวนี้ก็เป็น 5.4 โอห์มนะครับ
อันนี้ run นะคะเมื่อกี้นี้ run เนาะ
run 5.4 นะสตาร์ท 12.5
run 5.4 สตาร์ท 12.5 นะคะ
ครับผมถ้าใครจะพันนะ
ถ้าใครจะพันนะคะก็
ได้
จดไว้จดตรงนี้ไว้เป็นข้อมูลนะคะแต่เดี๋ยวขอตัดเป็น EP 1และเดี๋ยวเรามาลุ้นกันว่าเราจะเจอกันใน EP 2 ไหมนะคะเพราะเมียช่างจะต้องอธิบายให้ลูกค้ายาวเลยค่ะและที่สำคัญลูกค้าท่านนี้คือเข้าใจง่ายค่ะเพราะว่าเขาอยากได้มอเตอร์เดิมนะคะเขาชอบยี่ห้อนี้นะคะก็คือไม่น่าจะมีปัญหาเมียช่างน่าจะได้รับงานนี้แน่นอนน่าจะได้พันแน่นอนแต่เดี๋ยวขอเสนอลูกค้าก่อนเลยตัด EP นี้เป็น EP 1นะคะเดี๋ยวเรามาเจอกัน EP 2พันมอเตอร์ตัวนี้เปลี่ยนลูกปืนนะคะเปลี่ยนซีลนะคะเนาะสำหรับปั๊มน้ำแล้วเดี๋ยวเรายาวกันจนจบคลิปลองมอเตอร์แล้วมาวัดกระแสดูอีกรอบหนึ่งสำหรับ EP 2เมย์ช่างจะแปะไว้ให้ใต้คลิปนี้นะคะก็ขอเวลาประมาณ1อาทิตย์นะคะเนาะว่า EP 2 จะได้ เปิดตัวไหมนะคะเนาะแต่ว่าไม่น่ามีปัญหาค่ะน่าจะได้พันแน่นอนเนาะแต่ว่าจะอยู่ที่เมียช่างจะต้องวางงานเป็นระบบนะคะคือคิวงานน่าจะประมาณ1อาทิตย์นะคะถ้าลูกค้าสั่งพันเราก็ยังจะไม่ได้พันให้เลยเนาะถึงเสนอราคาไปแล้วก็ต้องประมาณ1อาทิตย์นะคะสำหรับปั๊มน้ำตัวนี้ ค่ะถ้าใครที่เป็น FC ปั๊มน้ำและอยากดูคลิปพันมอเตอร์ปั๊มน้ำตัวนี้ก็ติดตามได้เลยค่ะเมียช่างจะถ่ายให้รับชมแบบ ละเอียดทุกขั้นตอน ตั้งแต่การสกัดขดลวดเลยค่ะเพราะว่ามีบางท่านบอกว่าไม่เห็นตอนสกัดขดลวดเนาะเดี๋ยวแม่ช่างจะให้ดูตอนสกัดขดลวดนะคะแล้วก็ทำความสะอาดนะคะแล้วก็พร้อมลงลวดนะคะและลวดเก่าเบอร์อะไรลวดใหม่เบอร์อะไรสำหรับปั๊มน้ำ เราจะบอกแบบละเอียดเลยนะคะเนาะตัวนี้เป็นปั๊มน้ำ1แรงนะคะ ค่ะสำหรับคลิปนี้เมียช่างลาไปก่อนเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะแจ็คพอตแตกเลยค่ะเนาะเปิดออกมาไหม้ซะงั้นจะเปลี่ยนลูกปืนโอเคค่ะ ค่ะเดี๋ยวเมียช่างจะมาให้ความรู้เพิ่มเติมอีกนิดนึงนะคะสำหรับในกรณีนี้โชคดีของ FC แล้วก็ลูกค้ามากๆเลยนะคะที่มาซ่อมกับเมียช่างแล้วก็รู้จักสังเกตนะคะสังเกตว่าปั๊มน้ำตัวเองเสียงดังผิดปกติแค่เสียงดังนะคะแล้วก็มีน้ำซึมนิดหน่อยค่ะลูกค้าโทรมาแล้วก็ยกมาเลยนะคะว่าว่างไหมก็คือเมียช่างก็นัดไปว่าเดี๋ยวตอนเย็นมารับเพราะว่าคิดว่าแค่เปลี่ยนลูกปืนเรายังไม่เห็นตัวมอเตอร์เรายังไม่ได้ถอดดูเราแค่คุยกันทางโทรศัพท์นะคะแล้วพอมาอย่างเงี้ยแม่ช่างเปิดดูแล้วก็เลยเห็นเนี่ยซึ่งถ้าบ้านไหนที่ไม่มีสายดินนะคะก็แล้วมันก็เสี่ยงมากนะคะเสี่ยงที่แล้วก็เป็นอันตรายมากและในบ้านนี้ก็
ก็ไม่มีสายดินนะครับอันนี้
ไม่มีสายดินนะคะเนาะมีแค่นี้ค่ะ
จะมีแต่ NL นะ
มีแค่ NL เนี่ยค่ะเนาะปั๊มน้ำตัวนี้ซึ่งอันตราย
ซึ่ง L ก็คือสายลายสายไฟนะ ส่วน N ก็คือนิวตันนะ
ค่ะ N ก็คือนิวตัน L ก็คือสายลาย
ซึ่งถ้าสมมุติว่าไฟช็อตไฟรั่วแล้วมีใครมาโดนแถวนี้มันก็จะดูดทันทีนะครับ
ถ้าสมมติว่ามีไฟช็อตไฟรั่วแล้วมีคนมาโดนนะคะมันก็จะดูดทันทีเลยนะคะซึ่งอันตรายมากๆเลยค่ะเนาะก็ให้หมั่นสังเกตเครื่องใช้ไฟฟ้าที่บ้านเรานะคะเพราะว่าในบ้านของเราเราต้องสังเกตนะคะซึ่งก็เห็นในข่าวเยอะเลยนะคะสำหรับเรื่องไฟนะ
ส่ วนสายดินเราจะต่อตรงไหนครับ ตรงนี้ครับ
นี่เดี๋ยวถ้าช่างทองพันมอเตอร์ตัวนี้จะต่อสายดินให้ด้วย
ต้องอยู่ที่บ้านลูกค้าครับ บ้านลูกค้าต้องมีสายดินถึงจะต่อได้ หรือเราจะต่อสายดินตัวนี้ลงไปแล้วก็ต่อเป็นแท่งทองเหลืองลงไปประมาณอย่างต่ำก็ประมาณ
บ้านลูกค้าต้องมีสายดิน ต้องอยู่ที่บ้านลูกค้าด้วยค่ะแต่ว่าบ้านหลังนี้ไม่มีเนาะค่ะมันก็น่าจะเป็นเรื่อง
เมตรหนึ่งนะ
อีกส่วนหนึ่งแล้วนะคะเนาะอยู่ที่บ้านของลูกค้าแล้วนะคะแต่ในกรณีนี้เมียช่างก็มาอธิบายว่า ดีแล้วล่ะค่ะที่รู้จักสังเกตแล้วก็มาซ่อมนะคะเนาะช่างก็จะได้แนะนำและบอกไปเนาะแล้วก็อยากให้เป็นความรู้กับ FC ที่ว่า มอเตอร์เราแค่เสียงดังนะคะเราจะมาเปลี่ยนแค่ลูกปืนแต่ช่างเปิดออกมาแล้วมอเตอร์มันไหม้ มันเกิดอะไรขึ้นขอคำอธิบายเนาะก็คือคลิปนี้จะบอกท่านได้ละเอียดยิ่งขึ้นนะคะช่วยตอบแทนร้านซ่อมมอเตอร์อีกมากมายในประเทศไทยได้นะคะว่ามันเกิดอะไรขึ้นมอเตอร์ฉันยังใช้ได้อยู่นะคะแค่จะให้คุณเปลี่ยนลูกปืนแล้วทำไมมันถึงไหม้นะคะนี่ค่ะมีคำตอบให้แล้วนะคะก็คืออย่างที่เมย์ช่างอธิบายไปต้นคลิปเลยสำหรับคลิปนี้ได้ประโยชน์และได้ความรู้มากๆฝากแชร์ด้วยนะคะแชร์เพื่อเป็นประโยชน์นะคะกับท่านอื่นๆเนาะ จะได้ แก้ไขแล้วก็ซ่อมทันเนาะ ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ลาไปจริงๆแล้วค่ะเนาะที่สำคัญอย่าลืมดูแลสุขภาพด้วยนะคะช่วงนี้รุนแรงมากๆเลยค่ะเนาะลาไปก่อนค่ะเดี๋ยวเราจะมาลุ้นกันว่าจะมี EP 2 ไหมถ้ามีเดี๋ยวเมช่างจะแปะไว้ให้ใต้คลิปนี้นะคะลาไปก่อนสวัสดีค่ะ